ครับ
สวัสดีครับ
ครับ มาดูนิดนึงผู้ใหญ่สินแจ้งแต่เช้า
ครับตอนที่ผมโทรไปที่ผู้ใหญ่ครับ
ครับครับนั่น เรามาเจอเมื่อเช้านี่ปกติเมื่อวานก็ยังเดินนอนอยู่แถวแสงนะครับแต่พอดีเมื่อเช้าผมมา
ลากข้างๆในตี้มา
มาปะ
ลากเนี่ยมันจะมาไหวเลยตี้ น็อกคิด
นอนแล้ว เจ้าของไร่เขาบอกว่าวันแรกนอนอยู่ตรงนู้น
อ๋ออยากไม่ไหว
เอาไปที่คุยไปเที่ยวกันเนาะ ส่งผืนโตกัน
ใครแปลประเทศนะ
ต้องนอนตื้อๆจะนั่งตั้ง
อยู่ประจำเลยเขาจะออกมาก็เคยแจ้งเจ้าหน้าที่ว่ามีช้างเจ็บป่วยอยู่ตวงนะเขาก็เจ้าหน้าที่เขาก็มาดู
คือตอนนั้นเขายังเดินได้
ยังเดินได้อยู่ตอนนั้นเขายังเดินได้อยู่แล้วก็อยู่มาเมื่อ วันนั้นฝนตกเด็กเขาขึ้นมาจากข้างล่างมาเจอลุงก็เดินเขาบอกว่า เด็กมาบอกว่าลุงช้างเข้าป่าขนุน ว่าจะมาหักขนุนมันก็ตามมาดูเขาเข้าดงขนุนตรงนี้ ตามรอยมาเขามาตกนี่ตรงนี้เขาก็ตามทางนี่กลับ ไปนอนที่แล้วเย็นหวานซื้อนี่ ก็อยู่ที่บ้านมองเห็นเขาจะออกมานี่แหละ ออกมานี่แหละก็มาพากันมาหะ มาไล่ดันเขากลับเข้าป่าไปก็ ไม่ได้เห็นว่าเขาก็เห็นรู้ว่าเขาพร้อม แต่ว่าไม่ได้นึกถึงขนาดนี้นะ รู้ว่าเขาพร้อม แล้วเมื่อวานนี้ไม่มี ขออยู่จันเย็นจะมืดก็ไม่เห็นออก แต่เมื่อเช้ามืดตอน6 โมงกว่าลุงก็เดินออกมา ว่าม้ากระรอกมากินไอ้ลูกโกโก้เนี่ยจะมาไล่กระรอกก็เดินไล่ทางนู้นก็เพิ่มทางนู้นมานี่มานี่ ก็เดินมาเจอมันได้ยินเสียงแก๊กๆหวีห่างเขาหวีแก๊กๆมองอ้าว เขาบอกว่าเอ้าแล้วมันนอนอยู่ทำไมแล้วเนี่ยไม่เข้าบ้านเข้าช่องตายแล้วก็ว่างั้น เอ๊ะเขาก็ไม่ลุกก็เดินเข้าไปใกล้ก็ไปไม่ไหวแล้วเนี่ย ก็แค่นั้นแหละแล้วก็ไปตามให้คนข้างบ้านที่ว่าเขามีเบอร์เจ้าหน้าที่
ครับ
ไปโทรไปตามโทรติดต่อเขาบอกหมายเลขโทรกลับ อะไร แล้วก็บอกไอ้นี่ไม่ทันก็บอกผู้ใหญ่ ให้แจ้งผู้ใหญ่ไปเลย
ปกติช้างตัวนี้เนี่ยคือเขาหากินอยู่บริเวณนี้ประจำ
ประจำ
เพียงแค่ตัวเดียว
ตัวเดียว
อ๋อไม่มีตัวอื่นเข้ามาเลย
ไม่มีก็มีมั่งนานๆทีตัวใหญ่ๆอ่ะ
คือลุงตัวนี้ไอ้ตัวเนี้ยคือลุงเห็นเขาจะหากินอยู่บริเวณนี้ทุกวัน
ทุกวัน
อ๋อแล้วเข้ามาในไร่อะไรเงี้ยบอก
ก็เข้ามาเขาจะมานอน
อ๋อนอน
ดำดงขนุนนี่แหละแต่ว่าเขา
ไม่ได้มาทำลายอะไรนะ
ไม่เรื่องขนุนเขาก็ไม่กินไม่อะไร
แต่ว่าก่อนหน้านี้ที่เห็นเนี่ยเขาก็เริ่มผอมแล้วใช่ไหม
มันก็ผอมอยู่แล้วก็ถึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่ไปไงว่าช้างตัวนี้นะก็จะป่วย แล้วก็ขี้ธรรมดาช้างขี้จะหยาบ ใช่ไหมแต่ช้างตัวนี้ขี้เหมือนยังกับไอ้งัวบนเอื้องอ่ะ ก็ยัง งัวขี้งัวหรือขี้ช้างแต่ร้อยช้างแต่ขี้เป็นขี้งัวงี้ก็ยังสังเกตเอ๊ะช้างนี้มันจะเป็นยังไงกันแล้ว คิดว่างั้นก็มาเจอวันนี้